ว่าคนที่เขาทาสีแล้วเขาติดไอ้นี่กันมันเขาติดแบบมันเป็นเศษติด โอ้ยทาเองเลยเนาะ
โอ้ทาเองเลยจ้ะสวัสดีจ้า
โอ้เก่งจัง ค่ะ
ทำ YouTube ไปด้วย <laughs> ทำ
โอ้
YouTube ไป <laughs> วันนี้มื้อนี้มียายสามา ทาสี ให้น้องสาว มียายสากับมียายเขียว มาเด้อพี่น้อง เข้าต้องซอยเหลือ แม่นว่าเขาเป็นเมียฝรั่งแล้วเฮาสิขี้ข้าน แต่แม่ยายสาเป็นคนขี้ข้าน อ
ยายอยู่ในไอ้นี่นี่หว่า
ยู่เดนมาร์ก หญ้าต้นเดียวบ่ให้เกิด เปียงขยันหลาย <laughs> มาฮอดแล้วว่าเห็นบ้านน้องสาวเสาบ่งาม ก็บอกเพิ่นไปซื้อสีมา เฮาก็เลยสิเฮ็ดให้ ไม่เอาค่าแรงค่ะฟรี ฟรีเด้อพี่น้อง คนเรานะอยู่ที่ไหนถ้าขยันนะ ดีหมด ซอยเหลือเขาได้เฮาก็ซอยเหลือไป คนเฮา นี่แหละ อย่างของแม่ยายสานี่ ก็เฮ็ดไปแล้วเว้าไปแล้วเฮ็ด YouTube ไปนำ เมียคนอื่นเขากินกับข้าวเด้เฮาแม่ยายสากินกับข้าวบ่เป็น กินข้าวบ่แซ่บ บ่มักกิน มักเฮ็ดงาน เดี๋ยวกลับไปนี่ก็ลูกค้าเพียบเลย หมู่เพื่อนร่วมงานก็โทรมาแล้ว เมื่อไหร่เธอกลับ ถ้าเราช่วยเหลือได้เราก็ช่วยเหลือไป โอเคไหมเขียว โอเค เนี่ยพี่น้อง งามเลยดิ บ่ชมเจ้าของเด้เฮ็ดเป็นหมดทุกแนวทุกอย่าง <laughs> อ
ลูบดูดูดูให้มันละเอียดเนี่ยยายเป็นคู่หลายสั่งข้าตาเบาคือข่อยเขียบใหม่อะนะ
ยู่หม่องใดอยู่ เอา
เฮ็ดจังซี่เฮ็ดจังซี่เออเฮ็ดจังซี่เฮ็ดจังซี่ยายมันเป็นคู่
ก็บ่เป็นสักเนาะ เห็นว่าก็ได้ โอเค
เดี๋ยวเที่ยวรุ่นจะเก็บอีกสองเที่ยว ต้องเก็บให้มันขาวเลย
ก็เว้าตัวเนาะเฮาเฮ็ด YouTube อะ เราทำอะไรเราก็ทำ YouTube ไป เราก็ทำไป พูดไป
สนุกดีวันนี้
เหมือนคนบ้า
สั่งมาจากไกลเลยจากขอนแก่นกับจากเดนมาร์กมาปะทะกัน
สั่งมาจากไกลด้วยนี่สั่งมาจากบ้านหูฝายป่วยน้อยแล้วก็สั่งมาจากเดนมาร์กด้วยนี่
มาแต่ไกล
มาแต่ไกลสั่งราคาแพง
สร้างโคจรมาพอกันติ
นั่งเครื่องบินมาพุ่นเด้นี่
โอ้ ไปสร้างไกลไว้เฮียนหลังนี้
ได้เฮียนหลังนี้ได้สั่งไกลเด้นี่
เจ้าของเฮียนไปหาซื้อแนวจอยมากิน
เจ้าของเฮียนเฮ็ดบ่เป็น เจ้าของเฮียนไปหาหยังซื้อให้ลูกน้องกิน เราก็ทำไป
กำลังมาขุนลูกน้องอยู่ติ
เออ
ขุนเฮาอย่างเดียว ลืมกูพาเมียสาไปตรวจโควิดมึงพาอยู่เฮียนได้ว่าเออกูสิพาดอกไปโลด
ถ้าสีมันเหลือก็ทาข้างในก็ได้เขียว
เอา
ขอครั้งแรกขอมันเหลือก่อน
เดี๋ยวนี้มันต้องทาทับ
ทาทับ
สามเทียมันจะสิบ่เห็นเสามันจะสิบ่เห็นเงาเสาเด่น
โอเค
ใจ ธรรมดาเสาไม้ก็ทาสองอันนี้เบิ่งแล้วมันเสามันสิดำมันก็
มันก็ตั้งกี่ปีแล้วเขาอยู่นี่เนาะ
เออ ใจเย็นแล้วไม่พอแล้ว
งามบ่พี่น้องงามบ่ งามไหมงามไหม แม่ยายสามักเฮ็ดหยังพา YouTube ไปก็เฮ็ด YouTube ทำไปเฮ็ดไป ไม่ได้เดือดร้อนอะไร อยู่บ้านมีแต่จ้างคน อยู่ทางนี้เฮ็ดเอง เพราะน้องสาวเฮ็ดบ่เป็น เพิ่นเฮ็ดเป็นเบิดที่เป็นขี้คร้าน มันก็โอเคแล้วนะเกี่ยวนี่นะ
โอ้ก็ซ้ำนี่ล่ะเฮาบ่ได้จ้าง
ตามนี้เฮาว่ามันสั่งก็โอเคอยู่
เฮาบ่ได้จ้างเฮาก็เฮ็ดเอาซ้ำนี่ล่ะ
แม่นแม่ใหญ่หวังเนาะสิมาเฮ็ดใจจั่งซั้น คนเฮาเนาะพี่น้องถ้าเฮาอยู่หม้องใดเฮาขยันนะอยู่หม้องใดก็บ่อดตาย งานนี่หลายโพดถ้ามีแรงเฮ็ดไปโลด เงินเก็บเอาคือจั่งใบไม้นี่แหละ แม่สาเป็นคนขยัน ก็เลยไปอยู่หม้องใดก็เลยบ่อดอยาก กี่นาทีแล้ว กี่นาทีแล้วไปเบิ่งแม่ยายเขียวเฮ็ดก่อน เฮ็ดกันสองคนกับแม่ยายเขียวเด้อนี่ นี่ เบิ่งสิ ให้ไอ้เขียวยิ้มหน่อยค่ะ ไฮไฮ เดี๋ยว เบิ่งแน่พี่น้อง ขนาดเพิ่นเป็นรวยเป็นเศรษฐีเพิ่นก็มาเฮ็ดเอง บ่จ้างลูกจ้างเลย วันนี้มาดามมาแล้ว ตอนนี้ก็มาดามกำลังขันรถมา เราต้องหลีกให้มาดามก่อน เดี๋ยวมาดามชนเรา เบิ่งคนรวยเด้อพี่น้อง คนรวยเพิ่นเฮ็ดงานเอง นี่คือหมู่บ้านพยูน หมู่บ้านสำหรับคนรวยอยู่ นี่แหละ เฮ็ดออกมาแล้วสวยงาม ถ้าเฮาบ่เฮ็ดเอง มันก็บ่นั่น โอเค ฮัลโหล ฮัลโหล มาดามน้อย
มาดามซื้อไปซื้อของมา อันนี้ขวดใหญ่ไวน์นะ
แน่นอน เจ๊ โอเค
ไวน์ขวดลิตรไม่รู้มันนั่นมันราคาเดียวกัน